สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับผมนะครับกับท็อปนะครับกับช่อง Top Story Fishing แล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสจัดทริปกระพงนะครับ บ่อ8 ไร่นะครับแถวมหาชัยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะปล่อยตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับไปลุยกัน มือไม่โดนก้อนคนแรก ปล่อยลงพื้นนี่ปล่อยลงพื้นนี่ตายตายโดนนะครับคุณสาวเรานะครับ
ถ่ายไว้เลย
เอาไม่ใช่เหรอใครวะ โอ้ยมินโดนนะครับเช้านะครับ
แกะไม่ออกละเนี่ย
พี่ป๊อปช่วยหน่อยดิ เนี่ยช่วยพี่ส้มหน่อยพี่ส้มไม่เป็น เอาครับนู่นครับทางนู้นขึ้นมานะ กลางบ่อขึ้นนะครับ น้ำเหม็งยังไงน้ำเหม็งยังไงครับ น้ำเหม็งไม่โดนนะครับมุกไม่โดนนะครับเร็วไปน้ำเหม็งเร็วไป
อ้าวที่ผ่ายแล้ว
เอาครับขวาโดนครับผมวุ่นวายแล้วนะครับ
ว้าวุ่นแล้ว
เอาพี่ส้มจอดไปเลยตีไปเลยเร็วๆพี่ โอ้พัดโดนครับ
เขาเปลี่ยนอาคารนู้นมัน
ตลอดงานอย่างนี้ไม่เคยโดนปลาน้ำเช้าเลย
ลงพื้นอย่างเดียวปล่อยลงพื้นเลย โอ้ยโอ้ยบินบินบิน โอ้นี่ครับ นี่ครับผมหน้าประตูนะครับน้ำเช้านะครับนู่นครับขึ้นมาแล้วครับ สวยสวย เช้ามาขึ้นเรื่อยๆเลยนะ นี่ไง ไม้เดียวนะครับตรงนี้ โดนครับ กดก่อนนะครับ ไปครับ โดนกันขึ้นมาเลยนะครับ โดนนะครับเช้านะครับขึ้นเรื่อยๆนะเช้า นู่นครับนู่นก็ขึ้นนะครับขวาตูมเลยนะ น้ำตีปักอะโดนปักอะเช้า
ดิ้นดิ้น
โดนตัวสองตัวเงียบแป๊บ
เงียบเลยทีนี้
ช็อต เดี๋ยวก็เอา เมื่อกี้หน้าฝั่งนู้นก็อย่างเงี้ย ช็อตแป๊บ
ปลาไม่ตรงปก
อะไรครับโอ้ยนะก็บอกว่าปลาไม่ตรงปกนะครับผมนี่ครับ โอ้โหไซส์อ้าวมีไซส์นี้ด้วยเหรอ มายังไงเนี่ย น้าไปตกบ่อไหนมาเนี่ย มีไซส์ใหญ่ด้วย แล้วชายโดนยัง
ยัง
เอาวะเอาวะมือใหม่ ชิดพื้นเลยนะ ตรงนี้กี่ตัวครับ กี่ตัวละ
สี่ตัวแล้ว
โอ้โห สี่ตัวแล้วนะครับ ไหนกี่ตัว สามตัวนะครับนี่ครับนำเช้านะ สาวที่มาแล้วนะครับ
ยังไม่เข้ามาละมึง
เฮ้ยมีคนได้ไซส์2อยู่ตัวหนึ่ง
อุ้ยใหญ่
เฮ้ยใต้เลี้ยงดีๆสาว
ผมไม่เล็กนะครับ
โยกมาขึ้นมา กระชังระวังเกี่ยวกระชัง นี่ครับ นี่ครับผู้สาวที่เมานะครับนี่ยังเมาอยู่เลยนะตกปลายังไม่หายเมาเลยนะเนี่ย
ปลดปลาด้วยปลดปลาด้วยเนาะปลดปลาด้วย
ครับนะ
ปลาปลดได้ด้วย
ดีไม่ได้จับเลย คันเนี่ยแก้ว
อุ้ยอะไรนะครับอะไรครับน้องมีนครับ โอ้ยสี่ละเว้ยสี่ละเว้ย มินเห็นคนที่ใส่เสื้อกั๊กมามินหันไปบอกพี่เนี่ยปลากระพง บอกเขาเนี่ยปลากระพงพี่เป็นอย่างนี้ <laughs> นี่ครับ ผลงานนะครับ โอ้สวย
เห็นมากับมือ
น้าเป็นไงครับน้าใส่เสื้อหมานด้วยไงเรื่องของเรื่อง โดนครับ นี่ครับโดนคู่นะครับ โอ้ยหลุด เก็บไปมั่งยังเนี่ย
ฮะเก็บแล้ว
กี่ห่างแล้ว
7
โอ้โหแจ๋วอะ บิน บินครับผม ขึ้นมา สวย กี่ตัวแล้วเนี่ย แจ๋ว
ห่วงดูหนึ่ง
นี่นะครับนาเชษก็มานะทริปนี้ โชคชัยฟิชชิ่งนะครับกระทุ่มแบนนะครับ อุปกรณ์ตกปลานะครับสนใจไปติดต่อได้ครับราคากันเองครับผม ซีเบอร์พี่
ติดฝาแล้ว
นี่ไงเสียชื่อไม่ได้นะ
โอ้ยธรรมดา
โอ้ยนู่นครับงัดมาจากฝั่งนู้น งัดมาแล้วครับ โอ้โหบินนู่นครับขวามือก็เอานะ สวย ยกขึ้นมา เรียบร้อยนู่นครับเสื้อเขียวก็โดนนะครับ แจกครับแจก เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมา น้ำมาแจกครับ เอาน้ำ เอาเลยเนี่ยเปิดหยิบเนี่ย เอากี่ขวดหยิบเอา เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงกัน มาหยิบน้ำกันไปก่อนเร็ว เอาเลยเอาเลยกี่ขวดก็หยิบไว้เอาเลยครับครับหยิบเลยครับ เอาไปเพื่ออีกที่เพื่อนะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาให้อีกใหม่
ปลาจะได้ปลา
สวย ขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับคุณผู้ชมครับ อีกคนหนึ่งก็ปลดอยู่นะอีกคนหนึ่งอัดใหญ่เลย ยกขึ้นมาสวยโชว์หน่อยนะยกปลาโชว์นะ สวย ยังไงเนี่ยนะพัด ยกโชว์กล้องทีดิ นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะให้ ลูกทิพย์นะครับลงกุ้งกันนะครับ ก็เตรียมตอนนี้ให้ลูกทิพย์เตรียมกุ้งกันแล้วจะให้ตีกุ้งกันแล้วนะครับ เป็นยังไงก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับช่วงบ่ายจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไปครับผมไปลุยกันอีก5 นาทีนะครับปล่อยสดนะครับ เตรียมเลย นี่นะครับเขาก็จะเตรียมลูกทิพย์ก็จะมีกุ้งเป็นมาบ้างนะครับกุ้งตายมาบ้างนะครับก็จะปล่อยให้เล่นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะปล่อยให้ลูกทิพย์เล่นเหยื่อสดอ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยเหยื่อสดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กติกาคือให้ลงเหยื่อสดได้2 คันนะครับต่อ1ท่านนะครับ รอดูนะครับ หน้าประตูโดนนะครับ ลงเหยื่อสดกินเลยนะ ครับปล่อยเหยื่อสดนะครับนี่ครับคนตกเหยื่อสดไม่เป็นนะครับผม <laughs> เอาขึ้นมาแล้วครับ ยังไงครับนะ นี่ครับเข้าคอวุ่นวายเลยทีนี้
เดินลงคอ
นี่ครับ
ไส้มาทั้งไส้เลย
<laughs> แล้วบอกตกสดไม่เป็นนะ นี่นะครับนภัสนะครับ อย่าสายสดไม่อดตายครับผม หนูดูลีลาแล้วก่อนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนุ่น ไม่ใช่อะไรวะ เฮ้ยนวลจันทร์ นวลจันทร์เฉย นี่ครับคุณผู้ชม นวลจันทร์ครับผม เวลานั้นบอก ไม่ตกผมไม่ตกสดสด ไปตกกับเรานะทำฟอร์มเคาะเหยื่อปลอมอยู่นั่นนะไอเราก็ตกสดอยู่ เป็นนี่หว่า ว้า เนี่ยเราไม่ได้มือปืนเนี่ย ลูกพี่กูก็ไม่มีปลากินอีกไปแล้วครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ลอยทุ่นนะลอยทุ่นกุ้งชิ้นนะครับ อุ้ยนี่ครับน้าบอยโดนก่อนนะครับผม หลุดครับผมโอ้อ่อนต่อเนื่องครับผม
ปลาขึ้นจะคายเหยื่อทุยเนี่ย หันไปดูพี่แหลมอยู่
<laughs>
พี่แหลมอยู่อ่ะ
เอาพี่แหลมเอาไงพี่แหลม ใครจะข้ามฝั่งข้ามได้เลยนะ
ไม่มีใครไป
น้องเก็บของก่อน กระชังสวยไหม
สวยมาก
สั่งได้นะกระชัง
นี่ครับผลงานนายเอ็มนะ เสื้อหมานนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดเอา
รอจมนะครับรอจม ตัวนี้กินแปลกกินคาด้วยอ้าว
เฮ้ยกินแปลกๆเว้ยกระพงเหรอวะ
อะไรเนี่ย แปลก
มีคามีคามีตอกคา เอาขนุนกิน เฉยขนุนกินครับ คันนี้ก็กินขนุนก็กินนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพามาตกนวลจันทร์นะครับ
ไหนจะไปก่อน
กินนะครับ กินคู่เลยนะ หมดแล้วมั้ง โอ้ยหมด
เวลาหมด เนี่ยถ้าตัวเล็กๆวันนี้ จะไหวนะ
ทุนปลาหมอนะ จะอ่านง่ายกว่านี้หน่อย
ใช่ เอาที่แล้ว
ไม่เอาอะ
ไม่ยอม ที่มันกินคาแปลกๆเลยตัวนี้
กระพงเปล่า
ไปไม่ไป เล่นตางูลายเลย ขึ้นน้ำ
<laughs> โอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยนวลจันทร์นะครับคุณผู้ชม ยังไง แรงแรงแรงเขาแรงอยู่
ใหญ่ดีจริง
โอ้โหใส เบ้งเลยเว้ย นี่ครับคุณผู้ชม แรงดีครับ นวลจันทร์ทะเลนะครับ
ปับปับปับ
ร้องเลยกูกลับยังไงทีเนี้ย
สวัสดีคุณผู้ชมช่วงเย็นนะครับ กับนี่ครับผลงานนะครับ ของนานากับชุดสุดท้ายนะนี่ครับต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยนะ <laughs> ผลงานนะครับผมนี่ครับ สองท่านนี้นะครับ นี่ครับ สุดยอดใส่ถุงปุ๋ยครับผม <laughs> เนี่ยครับมอไซค์นะครับ ตอนตกไม่คิดนะครับผม
ตอนนี้
เนี่ย
ขากลับว้าวุ่น
ฟ้าวุ่นเลยนะครับ นี่ครับสายทริปสายวังครับ ผลงานนะครับได้น้อยบ้างได้มากบ้างนะครับแล้วแต่นะครับนี่ครับ กับทริปนะครับ
ปวงปลาปวง
ปรับพวงกันไปครับ ก็ต้องลากันไปแล้วครับผมต้องกลับแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ